สวัสดีครับ ก็เมื่อเช้าไปหาลูกค้ามา ลูกค้าบอกว่า ยาสีฟันของอะโทมี่เนี่ย มันเหมือนว่ามันใส่แป้งนะการพิสูจน์แป้งวิธีทดลองวิทยาศาสตร์ อันนี้คือแป้งมันนะ แป้งมันนี่น้ำเปล่า เดี๋ยวเรามาทดแป้งเจอทิงเจอมันจะดำใช่ไหมเดี๋ยวเราหลักการง่ายๆเลย ทดสอบง่ายๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลย ทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ไม่ได้ซ้ำซ้อน อ่า นี่คือแป้งนะ มันคือแป้งนะเราใส่ละคนไป เนี่ยนี่คือยาสีฟันอะโตมี่นะเดี๋ยวผมจะบีบใส่เลย เขาบอกว่ามันมันเหมือนแป้งว่ะตุ้มเว้ยอย่างเงี้ย นี่บีบใส่เลยจิ้ง อ่า เอายาสีฟันไปเราต้องคนมันใช่ไหม จีนโอเค ละลายหมดหรือยังอ่านี่ทดลองวิทยาศาสตร์ ทดลองวิทยาศาสตร์ นี่คือโพวิเดนทิงเจอร์ นะนี่คือทิงเจอร์ไอโอดีนนะ ซูมมาที่แก้วก่อนถึงอันอันนี้คือแป้งมันนะครับ หยดไปถ้ามีแป้งมันจะเป็นสี สีอะไร มันจะดำเห็นไหมถ้าเป็นแป้ง มันจะดำ หลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆ อะโทมี่ดำไหมใส่ใบเหมือนกันเลย อะโทมี่ดำไหม ไม่ดำเห็นไหมเป็นสีทิงเจอเหมือนเดิม แสดงว่าอะโทมี่ไม่ใช่ใส่แป้งมันเป็นเยลลี่ เมื่อเช้าพี่สาวผมคิดไปเองนะเจ๊ว่าใส่แป้งมันไม่ได้ใส่แป้งนะ นี่พิสูจน์วิทยาศาสตร์ให้ดูเลย เป็นเนื้อยาสีฟันล้วนๆนะครับ นะโอเคนะ สบายใจได้นะ พิสูจน์ให้เห็นเห็นเลย อะโทมี่คือเนื้อยาสีฟันล้วนๆไม่ใส่แป้งแบบรัฐมนตรีบอกนะ <laughs> แค่นี้แหละครับ ต่อละเก้าสิบหกบาทเองถูกจะตายแพ็คเนี้ย ใช้แล้วชอบไหมน้องโพน ยาสีฟันอะโทมี่ชอบไหม
อืมชอบ
เออชอบชอบยังไงอ่ะมันแปรงแล้วมันเป็นยังไง
อร่อยเลย
อร่อยดี
มันแปรงนานเลย
แปรงนานพอแปรงนานปากเลยหอมเลย
แปรงจนจืดอ่ะ
แปรงจนจืดเมื่อก่อนใช้ยี่ห้ออื่นแปรงนานไหมทำไมอ่ะ
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เห็นไหมอยากให้ลูกฟันสะอาดใช้อะโทมี่นะครับ